ถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กออกแล้วก็ หมุนตัวนี้ออกนะครับ คือจุดประสงค์คือระบายแรงดันนะครับ แล้วก็ขันตัวนี้ออกมาทั้งทั้งชุดนี้เลยนะครับ ขันออกมาเพื่อมาเติมลมนะครับ มาเช็คลมดูว่ามีหรือเปล่า ลองไปดูกันครับ ขันออกนะครับ หลุดมาแล้วนะครับ มีน้ำไหลนะครับ นี่ครับ ปกติน้ำจะไม่มีในนี้นะครับ นี่ลมหมดแหละ เดี๋ยวน้ำออกกันนะครับ เขย่าจนหมดแล้วนะครับ ไม่มีน้ำแล้วนะครับ เติมลมก็ หนึ่งจุดหก บาร์จะเขียนไว้ใน ตัวหม้อลมแล้วนะครับ เติมกันครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ตัวเติมลมยางของ โตโยต้า นะครับ ตั้งค่าเป็นบาร์นะครับ เป็นบาร์นะครับ เหลือ หนึ่งจุดหก นะครับ แต่ผมใส่ หนึ่งจุดแปด ไปเลย แปดบาร์นะครับ ครับ เสียบตรงนี้นะครับ หมุนเข้าไป นี่นะครับ หมุนเข้าไปนะครับ นั่นแล้วนะครับ ก็กดเปิดนะครับ ลองดูนะครับ อ่า นี่ครับ หนึ่งจุดแปด แล้วนะครับ รวดเร็วมาก เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ากดจะมีเสียงลมนะครับ เนี่ย นี่ครับ อ่า กดออกเลยนะครับ ฟิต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 เลยนะครับ อ่า อัดเข้าไปใหม่นะครับ นี่จะใช้งานแล้ว จะใช้ จะไปใส่ใช้งานแล้วนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย ใช้งานครับ อันนี้ก็หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เติมลมแล้ว ปิดฝาแล้วนะครับ ก็หมุนใส่เลย หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ อ่า พอตึงมือนะครับ ตึงมือนะครับ เริ่มปิดตัวนี้ เราไปเปิดน้ำใช้กันนะครับ ไปครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ นะครับเงียบนะครับ เช็ดน้ำกัน อ่า นี่ครับ ทำทำงานแล้วนะครับ ก็เสียงไม่ดังนะครับเสียงเงียบอยู่รุ่นนี้นะครับ เดินสม่ำเสมอดีนะครับ ไปครับจบคลิปได้แล้ว อ่าคลิป ใช้ของตัวนี้อยู่ เคนโต